สวัสดีครับมาติดตามการวิเคราะห์ฟุตบอลและก็ข่าวสารในแวดวงฟุตบอลไทยนะครับกับผมโก๋บอลไทยในช่วงกระแสไทยลีกนะครับช่องกระแสต่างประเทศวันนี้เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับของทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นโปรแกรมของการแข่งขันฟุตบอลทีมชาตินะครับซึ่งก็จะเป็นตามโปรแกรม FIFA Day ล่าสุดเนี่ยทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก็เข้ารายงานตัวที่แคมป์จังหวัดปทุมธานีเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็ทำการฝึกซ้อมทันทีนะครับในช่วงค่ำของเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้นะครับนั่นก็คือเจชนาธิปสงกระสินครับมีอาการบาดเจ็บในนัดที่ช่วย BG นะครับออกไปเยือนอุทัยธานีแล้วก็ได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมก็ทำให้ต้องถอนตัวออกไปแต่คำถามที่ตามมาก็คือมาโน่ โพลกิ้งครับกุนซือใหญ่ของทีมเนี่ยจะเรียกใครเข้ามาเสริมทัพแทนซึ่งจริงๆแล้วมาโน่บอกว่าจะบอกผู้สื่อข่าวนะครับในช่วงค่ำของเมื่อวานนี้แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่บอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกใครมาติดแต่ว่าในการที่ผมสอบถามไปกับทีมสตาฟโค้ชแล้วก็วงในของทีมชาติไทยเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเป็นเบนเดวิสนะครับนักเตะจากชลบุรี FC ส่วนอีกคนนึงก็เป็นพีรดลฉ่ำรัศมีซึ่ง2คนนี้แหละครับคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็จะเข้ามาเสียบแทนชนาธิปสงกระสินนะครับแต่ภาษีแล้วดูจะเป็นเบนเดวิสมากกว่านะครับที่จะเข้ามาแทนที่ของเจชนาธิปสงกระสิน ซึ่งทีมชาติไทยครับก็มีมาโน่ โพลกิ้งแล้วก็มีอิชิอินะครับมาซาทาดะอิชิอิที่บุรีรัมย์ส่งมาช่วยก็จะช่วยกันคุมทีมในชุดนี้นะครับซึ่ง มาโน่ โพลกิ้งกับอิชิอิก็แบ่งการทำงานกันอย่างชัดเจนนะครับในการทำงานแล้วก็เป้าหมายของทีมชุดนี้ก็คือทำผลงานให้ดีกว่าครั้งที่แล้วแล้วก็ต้องการคว้าแชมป์ต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยแล้วก็ชาวเชียงใหม่นะครับซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยก็จะฝึกซ้อมนะครับที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็จะบินไปจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่4นะครับเพื่อลงทำการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ นะครับครั้งที่ 49 ที่สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่นะครับโดยโปรแกรมของทีมชาติไทยครับวันที่ 7 กันยายนก็จะเจอกับเลบานอนนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งอิรักจะเจอกับอินเดียใครชนะก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศใครแพ้ก็จะไปชิงที่3นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับสำหรับความเคลื่อนไหวแบบนี้ในแวดวงฟุตบอลไทยกับผมโก๋บอลไทยนะครับในช่วงกระแสไทยลีกช่องกระแสต่างประเทศครับ